อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบจบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท ที ไอ จี สองสี่ อย่าลืม แอท ที ไอ จี สองสี่
สี่เหตุผลสำคัญ แมนยูยุคเอริกเทนฮากควรจะมีคริสเตียโนโรนัลโดอยู่ในทีมต่อไป หนึ่ง ความเป็นนักเตะระดับโลก ต้องยอมรับก่อนว่าแมนยูในยุคนี้ขาดแคลนนักเตะที่เป็นซุปเปอร์สตาร์อย่างมาก เอริกเทนฮากเองก็ยังเป็นกุนซือที่กำลังสร้างชื่อ อาจยังไม่ถึงขนาดจะสามารถดึงดูดนักเตะมาอยู่กับทีมได้มากมาย ดังนั้นการที่มีคริสเตียโนโรนัลโดสตาร์ดาวดังระดับโลกอยู่ในทีมก็อาจจะช่วยเพิ่มแรงดึงดูดและเป็นส่วนหนึ่งในการตัดสินใจย้ายมาร่วมทีมของนักเตะใหม่ได้มากเหมือนกัน โดยเฉพาะเหล่าดาวรุ่งฝีเท้าดีอนาคตไกลก็มีไม่น้อยเลยที่นับถือโรนัลโดเป็นไอดอลในการค้าแข้ง สอง สร้างแรงกระตุ้นให้ทีม คริสเตียโนโรนัลโดแม้ปัจจุบันจะอายุ สามสิบเจ็ด ปีแล้ว แต่ในทุกเกมที่ลงเล่นยังคงมองเห็นถึงความมุ่งมั่นตั้งใจและมีอารมณ์ร่วมในเกมที่สูงมาก การมีเลือดนักสู้ที่ไม่ยอมแพ้จนวินาทีสุดท้ายของเกม ซึ่งสิ่งเหล่านี้เราเริ่มจะหาได้ยากกับนักเตะในยุคนี้แล้ว เชื่อว่าโรนัลโดจะสามารถสร้างแรงกระตุ้นและแรงขับเคลื่อนให้กับทีมได้อีกเยอะ เพียงแต่ต้องรู้จักใช้ในเวลาที่เหมาะสมเท่านั้น สาม กองหน้าดาวยิง นักเตะในตำแหน่งกองหน้าที่จบสกอร์ได้เก่งยุคสมัยนี้หาได้ยากมาก ส่วนที่มีก็เป็นที่ต้องการของหลายทีม อีกทั้งค่าตัวยังมหาศาล แต่แมนยูนั้นมีดาวเตะที่จบสกอร์เก่งระดับโลกอย่างคริสเตียโนโรนัลโดอยู่ในทีมอยู่แล้ว ขณะในฤดูกาลนี้ที่ทีมผลงานแย่ ฟอร์มไม่ดี แต่ผลงานส่วนตัวของโรนัลโดก็ยังสามารถยิงให้ทีมเกิน ยี่สิบ ประตูไปแล้วในทั่วรายการ ซึ่งถ้าเอริกเทนฮากสามารถใช้งานให้ถูกจังหวะและเหมาะสม เชื่อว่าจะยิงประตูให้กับทีมได้อีกมากโขเลยทีเดียว สี่ เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับรุ่นน้อง คริสเตียโนโรนัลโดถือว่าเป็นนักเตะที่ดูแลสุขภาพตัวเองได้ดีมากทั้งในและนอกสนาม แม้ว่าจะอายุ สามสิบเจ็ด ปีแล้วก็ตาม แต่ก็ยังดูแลเรื่องร่างกายเป็นอย่างดี ทำให้ยังสามารถลงเล่นในฟุตบอลระดับสูงได้อย่างสบาย ในปัจจุบันจะเห็นว่ามีดาวรุ่งฝีเท้าดีมากมายที่ต้องหมดอนาคต เนื่องจากพฤติกรรมของตัวเอง เพราะอย่างนั้นสิ่งเหล่านี้ที่คริสเตียโนโรนัลโดประพฤติตัวมาตลอด จะกลายเป็นแบบอย่างที่ดีให้เหล่าดาวรุ่งของแมนยูได้เดินตามรอย สุดท้ายนี้แม้ว่าเอริกเทนฮากจะมาพร้อมกับระบบเพรสซิ่งที่ต้องใช้เรี่ยวแรงและพละกำลังสูง ซึ่งดูแล้วอาจจะไม่เหมาะกับนักเตะวัย สามสิบเจ็ด อย่างโรนัลโด แต่เชื่อเหลือเกินว่าหากเอริกเทนฮากเลือกที่จะใช้งานอย่างเหมาะสม คริสเตียโนจะยังมีประโยชน์กับทีม และสามารถช่วยยกระดับทีมขึ้นมาได้อีกมากเช่นกัน เปิด ห้า จุดสำคัญหลังได้เห็นนักเตะแมนยูไนเต็ดกลับมาลงซ้อมก่อนเจอไบรตัน โดยเฉพาะกัปตันแฮร์รี่แม็กไกวร์ที่ comeback แล้ว หลังตอนแรกหวั่นว่าอาจจะโดนปิดซีซั่นก่อนใครเพื่อน ราฟ รังนิกผู้จัดการทีมชั่วคราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะนำทัพปีศาจแดงลงเล่นพรีเมียร์ลีกนัดรองสุดท้ายด้วยการออกไปเยือนไบรตันในวันเสาร์ที่ เจ็ด พฤษภาคมนี้ เวลานี้แมนยูรั้งอันดับ หก ของตารางมี ห้าสิบแปด คะแนนจาก สามสิบหก นัด ตามหลังอาร์เซนอลอันดับ สี่ถึงห้า แต้ม แถมลงเล่นมากกว่า สอง นัด ทำให้โอกาสที่จะคว้าตั๋วไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกในซีซั่นหน้าแทบไม่เหลือแล้ว อย่างไรก็ตามนักเตะปีศาจแดงต้องพยายามทำผลงานให้ดีที่สุดใน สอง นัดสุดท้าย และกลับมาลงซ้อมเมื่อวันพุธที่ผ่านมา โดยที่แมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวส์สื่อท้องถิ่นมองเห็น ห้า จุดสำคัญดังนี้ หนึ่ง กัปตันแม็กไกวร์ลงซ้อม แฮร์รี่แม็กไกวร์ปะการังกัปตันทีมแมนยูไนเต็ดพลาดลงสนามใน สอง เกมที่ผ่านมาเนื่องจากเจ็บหัวเข่า และตอนแรกก็หวั่นว่าอาจจะปิดเทอมก่อนเพื่อน อย่างไรก็ตามในการลงซ้อมมื้อแรกได้เห็นแม็กไกวร์มาซ้อมกับเพื่อนๆแล้ว ทำให้ยังมีโอกาสที่จะได้กลับมาช่วยทีมใน สอง นัดสุดท้ายของซีซั่น นอกจากนั้นอารอนวานบิสซาก้า แบ็คขวาตัวเก่งของทีม ก็กลับมาลงซ้อมได้แล้วเช่นกัน หลังพลาดลงเล่นในเกมเสมอเชลซี หนึ่งหนึ่ง และชนะเบรนท์ฟอร์ด สามประตูต่อศูนย์ สอง เฟร็ดพร้อมลุย กองกลางบราซิเลียนเพิ่งจะหายเจ็บสะโพกกลับมาเป็นตัวสำรองช่วง ยี่สิบ นาทีสุดท้าย ในเกมที่ชนะเบรนท์ฟอร์ดเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา ในการซ้อมเฟร็ดได้แสดงเห็นถึงความสมบูรณ์เต็มที่ ทำให้คงได้กลับมามีส่วนสำคัญของทีมที่จะไปเยือนทั้งไบรตันและคริสตัลพาเลซ สาม ลินการ์ดไม่ได้งองแง กองกลางดีกรีทีมชาติอังกฤษตกเป็นข่าว จะบอกลาปีศาจแดงหลังจบฤดูกาลนี้ หลังไม่พอใจการกระทำของสโมสร ลินการ์ดไม่ได้ลงสนามในนัดสุดท้ายที่เล่นในโอลด์แทรฟฟอร์ด และเบรนท์ฟอร์ด ต่างจากเนมันยามาติช ฮวนมาต้าและอีสันคาวานี่ ที่ได้รับเกียรติ ทำให้เตรียมขอลาลงละครแห่งความฝัน อย่างไรก็ตามลินการ์ดไม่ได้ออกลูกงอแง ยังคงลงซ้อมกับทีมเต็มที่ตามปกติ และหวังจะได้รับโอกาสในเกมสุดสัปดาห์นี้ สี่ เจ้าหนูเมนจี้เรียกความฟิต เทเดนเมนจี้เซนเตอร์แบ็กวัย ยี่สิบ ลงซ้อมที่แคริงตันกับพี่ๆเพื่อยกระดับความฟิต ระหว่างที่พักฟื้นจากอาการบาดเจ็บ เมนจี้ถูกส่งให้กับเบอร์มิงแฮมซิตี้ยืมใช้งาน ก่อนได้รับบาดเจ็บข้อเท้า และไม่ได้ลงเล่นตั้งแต่เดือนมีนาที่ผ่านมา เบอร์มิงแฮมจึงส่งตัวเมนจี้กลับมาให้แมนยูไนเต็ดแล้ว หลังฟิตไม่ทันลงเล่นศึกแชมเปี้ยนชิพนัดสุดท้ายของฤดูกาลในวันเสาร์นี้ ห้า สามดาวรุ่งรอโอกาส เชื่อว่ารังนิกคงเปิดโอกาสให้กับบรรดาดาวรุ่งได้ลงสนามในสองนัดสุดท้ายของซีซั่น หลังฮันนิบาลเบรดบี้ อเลฮานโดกานาโช และอัลบาโร เฟร์นันเดสลงซ้อมร่วมกับพี่ๆ เจ้าหนูกานาโชวัย สิบเจ็ด ปี เพิ่งได้ลงสนามในชุดใหญ่เป็นครั้งแรกในนัดพรีเมียร์ลีกที่เสมอกับเชลซี หนึ่งหนึ่ง เมื่อปลายเดือนก่อน ทำให้พ่อและแม่ปลาบปลื้มสุดๆ ตำนานแมวดำแนะแรดฟอร์ดย้ายจากแมนยูไปอยู่อาร์เซนอลด้วยค่าตัว สี่สิบห้า ล้านปอนด์ เควินฟิลลิปตำนานกองหน้าของแมวดำให้คำแนะนำแก่มาคาแรดฟอร์ดว่าควรรีบย้ายออกจากปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพื่อไปสร้างชีวิตใหม่กับไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลด้วยค่าตัว สี่สิบห้า ล้านปอนด์ในช่วงซัมเมอร์นี้ ผมนึกไม่ออกเลยว่ามาคาแรดฟอร์ดจะยกระดับตัวเองให้สูงขึ้นกว่านี้ได้ยังไงในทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เผลอๆอาจถูกลดคุณค่าลงไปเรื่อยๆด้วยซ้ำ เพราะผลงานกับฟอร์มการเล่นตลอดทั้งปีที่ผ่านมามันฟ้องชัดเจนหมด และสิ่งเดียวที่จะสร้างความเปลี่ยนแปลงให้เกิดขึ้นบนเส้นทางค้าแข้งของเขาได้ก็คือการย้ายออกมาจากแมนยูไนเต็ดเท่านั้น เขาควรตัดสินใจให้เด็ดขาดโดยเร็วที่สุดด้วย สมมุติว่าอาร์เซนอลยื่นข้อเสนอมาที่ สี่สิบห้า ล้านปอนด์จริง แรดฟอร์ดควรมีส่วนผลักดันให้ดีลนี้เกิดขึ้น บอกตรงๆ มันไม่ใช่ราคาที่ถูกเกินไปเลย เมื่อเทียบกับสิ่งที่เขาทำให้กับแมนยูไนเต็ดในช่วง หนึ่งถึงสอง ปีหลังสุด แรดฟอร์ดจำเป็นจะต้องแสดงให้คอลูกหนังทั้งโลกรู้ว่าตัวเองยังมีคุณภาพมากพอที่จะก้าวไปเป็นแข้งระดับท็อป เพราะหากยังจมอยู่กับแมนยูไนเต็ดต่อไป เผลอๆอาจหลุดทีมชาติอังกฤษชุดลุยศึกฟุตบอลโลกก็เป็นได้ อย่าคิดว่ามันเป็นของตายซะละ เดอะซันสื่อในอังกฤษตีข่าวโชเซ่มูรินโญ่นายใหญ่ของโรม่าหมายตาอยากได้อารอนวานบิสซาก้าฟูลแบ็กเกมรับเหนียวแน่นจากแมนยูไนเต็ดมาเสริมแกร่ง โดยเชื่อว่าหากนักเตะเลือกย้ายมาร่วมงานกับเฮียมู งานนี้มีโอกาสประสบความสำเร็จเหมือนทัมมี่อับราฮัมเลยทีเดียว โชเซ่มูรินโญ่เทรนเนอร์ประสบการณ์สูงของโรม่าแสดงความสนใจอยากได้ตัวอารอนวานบิสซาก้าแบ็คขวาของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาร่วมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยอดีตนายใหญ่แมนยูและเชลซีประสบความสำเร็จอย่างมากในการดึงศักยภาพที่แท้จริงของทัมมี่อับราฮัมหัวหอกเลือดผู้ดี ซึ่งทำให้เขาสามารถยิงคู่แข่งได้มากถึง ยี่สิบสี่ ประตูในซีซั่นนี้ สำหรับตอนนี้เฮมูกำลังพิจารณาที่จะคว้าตัววานบิสซาก้ามาเสริมแกร่ง อย่างไรก็ตามเจ้าตัวคงจะต้องใช้พละกำลังมากพอสมควร เนื่องจากแอตเลติโกมาดริดก็ให้ความสนใจในตัวแข้งรายนี้เช่นกัน อารอนวานบิสซาก้ามีคิวที่จะต้องพูดคุยเปิดอกกับเอริกเทนฮากผู้จัดการทีมคนใหม่ในช่วงซัมเมอร์นี้ ว่านายใหญ่ชาวดัตช์ยังต้องการให้เจ้าตัวอยู่ในแผนการสร้างทีมหรือเปล่า ดาวเตะวัย ยี่สิบสี่ ปี ซึ่งย้ายมาจากคริสตัลพาเลซเมื่อปี สองพันสิบเก้า ด้วยค่าตัว ยี่สิบ ล้านปอนด์ หรือประมาณ สองพันสองร้อย ล้านบาท กำลังเจอกับฤดูกาลที่แสนย่ำแย่ เมื่อได้โอกาสลงตัวจริงเพียง ยี่สิบห้า เกมเท่านั้น ที่สำคัญยังถูกเดียโก้ดาโลแย่งตำแหน่งไปครองเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทั้งนี้มูรินโญ่โดนปลดจากตำแหน่งกุนซือแมนยูหนึ่งปีก่อนที่วานบิซาก้าจะย้ายมาเล่นให้กับปีศาจแดง แต่ปัจจุบันเขากำลังกลับมาสร้างชื่ออีกครั้งในการคุมทัพจันโลลอสซี่